เชียร์เชียร์ว่าการที่เอิ่มเราเราอยากจะมีความรักแบบไหนก็ตามอะค่ะคือเหมือนแบบเราเราได้รักกันเป็นตัวเองแบบไหนเราได้ตกหลุมรักใครสักคนอะไรเงี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่ามันจะต้องเป็นเรื่องเพศอะไรคือเราก็มีสิทธิ์ที่จะรักใครก็ได้หรือว่าเชียร์เชื่อว่าความรักที่มันดีแล้วก็มันมันแท้จริงอะมันคือมันจะมองผ่านข้างนอกเข้าไปหมดเลยมันก็จะไปอยู่ที่ข้างในที่เราได้รู้สึกว่าเออนี่แหละคือคือความรักที่มันไม่ได้มีเรื่องอื่นมากำหนดเช่นเรื่องเพศหรือเช่นแบบเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องภายนอกอะค่ะ
อืมเอาจริงหลายคนมองว่าแบบว่าพอพอออกไปข้างนอกคนจับตามองคนจ้องมองมันแบบ
อืม ค่ะ
มันรู้สึกไง
คือส่วนส่วนตัวเชียร์นะเอาจริงๆแล้วอ่ะมันมันแค่การที่เราเป็นแบบไหนมีความสุขแบบไหนแล้วก็การที่เราได้ทำอะไรที่มันเป็นตัวเองอ่ะคือเชียร์ว่าการที่เสียงต่างๆที่พี่วิพากษ์วิจารณ์หรือการที่เขาจะพูดถึงเรายังไงอ่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่ถามว่าถ้าเราเอามาแบบกำหนดชีวิตหรือแบบโอ้โหเชียร์ว่าเราไม่ต้องมีชีวิตกันพอดีเพราะว่าคนนึงก็จะมองอย่างหนึ่งคนนึงก็จะมองอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะคือเชียร์ฉะนั้นแล้วเชียร์ว่าใครใครก็ตามที่รู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราแบบมีความไม่มั่นใจในตัวเองหรือการที่เราอยากจะทำอะไรสักอย่างแล้วเราไม่กล้าเป็นตัวเองอ่ะก็ลองกล้าเป็นตัวเองสักครั้งหนึ่งค่ะเชียร์ว่ามันก็จะเป็นความสุขที่เราแบบหาหาได้ไม่ยาก
จริงจริงเวลาคนมองอย่างเงี้ยเราแคร์สายตาคนรอบข้างไงคะ
ค่ะ ถามว่าแคร์ไหมเชียร์เคยแคร์นะต้องใช้คำว่าเชียร์เคยแคร์นั่นนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วแบบโอ้เราอะอยากตัดผมสั้นอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วแต่เราก็จะแคร์มากว่าแบบว่าอุ้ยคนจะมองว่าเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็เป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆอย่างเงี้ยแล้วมันก็ทำให้เราไม่กล้าที่จะตัดสักทีแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอแบบแค่เราตัดผม <laughs> แล้วแล้วใครจะมองยังไงเชียร์รู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องของเขาละเพราะเชียร์ว่าเราใช้ชีวิตในแบบของเราแบบไหนอันนั้นน่ะคือสิ่งที่สำคัญกว่าเสียงคนอื่นน่ะเชียร์ว่าแคร์ได้ถ้ามันเอามาพัฒนาอะไรที่มันมีประโยชน์กับชีวิตแต่ถ้ามันไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรกับชีวิตเชียร์ว่าก็มีความสุขกับการที่เราเป็นตัวเองดีกว่า
อืม
มันเหมือนได้ปลดล็อกตัวเองเลยไหมพี่เชียร์
ใช่ใช่แล้วก็จริงๆต้องขอบคุณนะคะคือหลายๆคนเนี่ยมามาคอมเมนต์ว่านี่คือแบบเหมือนเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของของเชียร์เลยอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วเชียร์ก็แค่จะบอกว่ามันมันมันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นเรื่อยๆมากกว่านะคือเหมือนแบบเรากว่าจะมามีมีความเขาเรียกว่ากล้าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้ผ่านมาง่ายๆเหมือนกันมันก็ไม่ได้มีมาแต่แรกเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมอะจริงพอเวลาคนมาคอมเมนต์คนวิจารณ์รู้สึกไงบ้าง
ค่ะ รู้สึกยังไงเหรอคะคือก็อย่างที่บอกถ้าถ้าวิจารณ์เรื่องงานหรือเรื่องอะไรอะเราจะรับฟังมากเลยว่าเออเอ้ยอันนี้เราทำงานนี้ได้ดีหรือเปล่าเราเอามาปรับใช้ได้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าสมมติแบบมาบอกว่าแบบว่าอ่านี่ไงอ่าสมมตินะชิงฉับทัวร์
อืม
หรือแบบอะไรก็ตามอะเชียร์ก็แค่จะบอกว่าเชียร์เป็นคนนึงที่เหมือนเราเรามีความรักกับใครสักคนนึงโดยที่เราไม่ได้มองว่าเขาเพศอะไรถามถามว่าที่ผ่านมา เอ่อใช่เราเรามีความรักกับกับกับผู้ชาย แต่ไม่ได้หมายความว่าเราแอบเอาเราแอบซ่อนหรือเราปิดบังหรือเราโกหกใครอะค่ะคือฉะนั้นแล้วเชียร์เป็นตัวเองตั้งแต่ต้นแต่ว่าแค่ว่าเราไปรักคนที่เขาเป็นผู้ชายมาก่อน แต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้เคยมีความรักกับคนที่เป็นแบบเพศหญิงมาก่อน แต่แค่ว่ามันมันอยู่ที่การพูดหรือไม่พูดแค่นั้นเอง แต่อย่างที่บอกค่ะสุดท้ายแล้วเชียร์ว่ามันคือการที่เราได้รักใครสักคนแค่นั้นเองเลย ไม่ได้มีถึงแม้ว่าคนคนนี้เขาจะเป็นเพศอื่นที่ไม่ใช่ผู้หญิงอะเชียร์ก็อาจจะรักเขาก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อันจริงกับคอมเมนต์ที่บอกว่าชิงฉับกลัวมันยังไงบ้าง
โอ้ คือเชียร์ว่ามันหมดยุคสมัยแล้วนะ มันหมดยุคสมัยแต่แต่ถือว่านั่นเป็นความคิดของพวกคุณ ไม่ผิด คุณจะคิดอย่างนั้นแล้วถ้าคุณมีความสุขเป็นเรื่องของคุณเลยเชียร์ดีใจด้วย แต่ว่าเชียร์เราเชียร์เชียร์เชียร์โอเคที่เราแบบมีมีความรักในในทุกวันนี้ที่เป็นแบบนี้ค่ะ
มันเจ็บไหมที่แบบว่าเขาเหมือนกับว่าไม่เปิดใจเปิดรับตรงนี้
มันเจ็บไหมเหรอ ก็เชียร์ว่ามันมันไม่เจ็บที่เรานะ เชียร์ว่ามันมันมันไปอยู่ในใจเขามากกว่า เพราะเชียร์เชียร์ว่าความคิดอะไรที่มันไม่บวกอะสุดท้ายมันก็กัดกินตัวเขาเองแบบไม่รู้ตัวค่ะ ก็ไม่ไม่เป็นไรถ้าถ้านั่นจะเป็นความสุขที่คุณคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ใครจะพูดอะไรก็ได้ แต่ว่าก็อย่าลืมว่าให้เกียรติ เชียร์ว่าการให้เกียรติในในสังคมอะเป็นเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าไม่ว่าจะจะเพศอะไรจะสีผิวอะไรอย่างเงี้ยมันคือเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีชีวิต หรืออย่างคนที่มาบอกว่าแบบโอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเราไปโกหกหลอกลวงอะก็จริงๆแล้วก็แค่อยากให้เกียรติในในความรักที่เราตั้งใจทำมาแบบหลายปีอย่างเงี้ยคือมันไม่มีใครรักใครแล้วอยากจะเลิกหรอกค่ะหรือมันไม่มีใครที่จะสามารถแบบรักใครมาได้สี่ห้าปีแล้วโดยที่แบบหลอกตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องแบบคุณดูละครมากไปเปล่านึกออกปะ
เออกำลังจะกำลังจะถามเลยที่แบบว่าหลายคนมองว่าแบบว่าเราหลอกคบผู้ชายเพื่อบังหน้าอย่างเงี้ยคำเนี้ย
โอ้ ใช่ คุณคะดิฉันโดนบอกเลิกนะคะ <laughs> คือดิฉันดิฉันไปหลอกเขาตรงไหน แล้วก็คือจริงๆแล้วอ่ะในในความรักครั้งเก่าๆอะเชียร์ไม่ได้อยากจะอยากจะพูดถึงอะไรที่มันแบบไม่ไม่ดี คือจริงๆแล้วทุกความรักอ่ะก็พูดตรงๆว่าถ้าทุกอย่างมันราบรื่นอ่ะมันไม่มีมันก็คงจะไปได้ดีนะคะ แต่ว่าคืออันเนี้ยเชียร์ว่าเชียร์ก็เต็มที่กับความรักในทุกๆครั้ง ไม่ใช่แค่เฉพาะครั้งล่าสุดนะก็เต็มที่กับทุกๆครั้ง แต่ว่าครั้งไหนที่ไปต่อได้ไม่ได้ มันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติที่เราก็ต้องทำความเข้าใจ
เออ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราไม่ได้แบบโอ้โหไปหลอกให้เขามารัก หรือแบบหลอกให้เขามารักแล้วเราไปทิ้งเขาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เลย คืออย่าลืมว่าอย่าลืมว่ากว่าเชียร์จะใจอ่อนกับความรักครั้งนั้นก็สองปีมันก็นานมาก แล้วความรักครั้งนั้นมันไม่ได้ไปต่อมันไม่ใช่มันไม่ใช่เพราะเชียร์เป็นคนเดินออกมาแบบเขาเป็นคนเดินออกไปด้วยซ้ำอย่างเงี้ยคือฉะนั้นแล้วแค่แค่อยากให้เกียรติในในความรักในไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ไหนๆแล้วกันค่ะ เพราะว่าอ๋ออย่าอย่าเพิ่งเดินตัดกล้องค่ะคุณพี่ใช่ใช่
อ่ะจริงๆกับคำที่แบบว่าคนบอกว่าเหมือนกับว่าอกหักจากผู้ชายแล้วก็มารักผู้หญิงคำนี้เป็นยังไง
อืม อืม เชื่อว่าก็อย่างที่บอกค่ะวันวันนี้คือมันมันไม่ใช่ว่า มันมันไม่ใช่ว่าการผิดหวังจากสิ่งใดแล้วมันจะหักดิบไปเลยวันหนึ่งเชียร์อาจจะกลับไปมีความรักกับ ผู้ชายก็ได้หรือวันหนึ่งเชียร์อาจจะหลงรักคนที่เป็นยิ่งกว่าเพศนั้นๆอีกก็อย่าลืมว่าความหลากหลายทางเพศมันมีเยอะมากๆมันไม่ใช่แค่เพศชายกับเพศหญิงอีกต่อไปแล้วอะค่ะคือวันนี้การที่ทุกคนกล้าขึ้นมาเป็นตัวเองอะบางทีมันไม่ต้องกำหนดด้วยซ้ำว่าเราเป็นอะไรแต่เราแค่รักใครและเขาเราเรารักที่เขาเป็นเขาเขารักที่เราเป็นเราแค่นั้นมันจบแล้ว
เออตอนนี้คือปัจจุบันสังคม
ค่ะ เดี๋ยวฉันอาจจะรักคุณก็ได้นะนึกออกปะ
เหรอ
เราอาจจะเป็นแฟนกันก็ได้ในครั้งหนึ่งอะก็ไม่แน่ไงจริงๆโอ้
ก็ไม่แน่ เออ อ่ะตอนนี้สังคมเปิดกว้างรู้สึกไงบ้างกับอย่างนี้สังคมเปิดกว้างเรื่องเรื่องเพศเรื่องอะไรอย่างนี้
ค่ะ ก็ เป็นเป็นเรื่องน่ายินดีนะคะคือเชียร์จะบอกว่าเชียร์ยินดีกับคนในยุคนี้มากถามว่าในยุคก่อนอะเราอยากจะเป็นคนหนึ่งที่อยากจะพูดถึงความหลากหลายทางเพศไหมเราก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะพูดนะแต่ว่าถามว่าพูดแล้ว สังคมตอบรับแบบไหน มันมันมันคือยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปอะค่ะคือมันไม่ใช่ว่าคือเชียร์ก็ยังเป็นตัวเองเหมือนเดิมแต่แค่ว่าคำพูดที่เราสื่อสารและคนฟังได้รับได้ไม่ได้มันเป็นอย่างไรยุคนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วก็ดีใจกับกับคนในยุคสมัยนี้หรือนะคะอย่างที่การรอคอยของสมรสเท่าเทียมที่มันผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโอ้มีคนเยอะแยะมากมายทั้งอายุตั้งแต่น้อยไปจนถึงมากออกมาแสดงพลังที่แบบเรารอวันนี้กันมานานหรืออะไรแบบนี้เชียร์ก็รู้สึกว่านี่เป็นนี่เป็น เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คนกล้าที่จะมีความสุขและใช้ชีวิตอย่างเป็นตัวเองจริงๆค่ะ
ค่ะอย่างที่บ้านเราโอเคมากกับที่เรา เปิดตัวเป็นแบบนี้ตอนนี้
ก็อย่างที่บอกค่ะจริงๆแล้วถามว่าที่บ้านเราอะรู้อยู่แล้วว่าเราเราเป็นยังไงแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าเราเรารักคนที่บุคคลเราไม่ได้รักคนที่เพศ
อืม
อย่างเงี้ยคือทุกคนมีความเข้าใจอยู่แล้วไม่มีใครตกใจหรือไม่มีใครรู้สึกแบบอุ๊ยทำไมแบบเคยมีแบบแฟนเป็นผู้ชายแล้ววันนี้จะมาบอกว่าคุยกับผู้หญิงอย่างเงี้ยไม่มีใครตกใจเลยเพราะว่าทุกคนรู้ว่าเราเลือกคนจากใจเขาจริงๆค่ะ
อืม แล้วตอนนี้ happy นะหัวใจ
happy ดีค่ะ happy ดี แตะนะคุณไปไป แตะเออ
เขินแล้วคะเนี่ยเขิน
เออ ไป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 ตอบในอีเวนต์หน้านะคะวันนี้ตอบแต่เพียงเท่านี้
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะอินเสิร์ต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 
ได้ได้ได้